ครับบรรยากาศข้าวแลงมื้อนี้ครับ ป่นกบ
ตัวหากินไทยก็ได้
ตำบักหุ่งเหิ่มใส่ปูดองแล้วก็ปิ้งปลาทูครับก็มีส้มผัก ผักชีก็มีครับแล้วก็ผักหลากหลายอยู่ พอเก็บมา เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ บรรยากาศกินข้าวเบิ่งสารคดีมื้อนี้ อ้ายกำลังสิมากินนำ ปานปาน โอ้ยแมวแมวมาแล้ว โอ้ยอืม <laughs> นี่ครับข้าวเหนียว ยังใหม่ๆครับ
ของกูบ่
ชิมนี่ก่อนเลย ป่นกบ จำเอาครับ
ปวด เขาจะตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งเหิ่มครับที่นี่ครับปูดอง
จะตั้งเฮ็ดมาใช้คนเนาะ
ครับมาก ปูดอง สุดๆ กบ กบกับส้มผัก ส้มผักกะหล่ำ ส้มผักจะเข้มหน่อยว่ะ ผักบ่ทันได้เป็นเนาะ เผ็ดมาก ป่นกบ เดี๋ยวคืน แม่กำลังป่นแมงทับมาอีกอยู่
ไพ่ในบ้านของเจ้า
อืม
กับไพ่ของเจ้า
หัวต้องเข้าขึ้นบ้าน
เคี้ยวปากแหลมค่ะ นั่นครับ
กดแมงขับมาอีกแล้วครับ
มันกัด
ลาบแมงขับนะครับ
ลูกหลานไปใช่ป่ะ
นอน
เคี้ยว
นั่งนั่งนะ
เอาไว้ใส่กัน
เดี๋ยวซิมแมงขับสดๆ ตำบักหุ่ง
หนูจัง จัง
ไข่เต็มๆเลย
พี่น้องมันเราจะโทรตำนี้ครับ
ครับไข่เต็มๆท้องเลย มันดี ตำหุ่งกับไทยอีปูดองขึ้น กลับมัน ผักไผ่เหี่ยวเหรอพ่อ ผักไผ่
น้ำมากิน
โอ้
ยอด เอาไผ่ปลาบังหุง
มันเปิดขาฉัน
จึงอ้วนจึงมาแล้วอืม อืม
มันก็ มันก็ลงมาหาในห้อง
ถ้าไปพ่นแมงครับเดี๋ยวจะกิน ครับ ผมพักว่าจะเป็นมากมันก็บอก
อยากกินกระปน
อืม นี่อยากออกเข้มๆ
กินไปกินดีก็เลย เค็ม
ดูว่าท่านหนึ่งแค่ตัว
มันมันมันเพิ่งไหลมันมากัดอยู่รอปีนต่ำๆ ปีนได้
กิน
ผักบุ้ง
เกือบโขกเลย
มันผักบุ้งแนะนำเนาะ เพื่อนก็เลยจะบอกว่า
<laughs> เอาเลยผักบุ้งมันเอาเหรอ
แตก
บุ้งไม่ใช่โลกมันก็บุ้งไม่เล่า
ให้นอน ให้แตกริบว่าสั่น
โอ้
ให้กับฟังเขาบอกเครียดพ่อ ช่วงนี้งานตายเหรอ
กับปลาทู ปูปิ้ง ปิ้งหอมๆ
อืม
ถ้าหมัก ให้แม่ตำหุ่งไว้ก่อนเนาะ
โอ้ย เกี่ยว
แซ่บอีหลีตำบักหุ่งเหิ่มใส่ปูดอง ที่หอมหวานนัว
ผู้ว่า
สุดยอด แล้วผักอะไรแซ่บนะ ผักบุ้งของเรา
บุ้งเพียง
อืม
สามหมื่นอะไรนะรุ่นรุ่นสามหมื่นกว่า
สองหมื่นหก
ซื้อมอไซค์คันหนึ่ง
มันถือเลข
ตัวล่าสุดตอน
เครื่องเก่า
ตัวล่าสุดของซัมซุง กำลังดัง
เอาล่ะใส่ระบบเพราะว่าในคง
ครับมา
เพราะว่าในคง
โอ้สมผักต้น
ยืนเลย
ก็ถือว่า
อันนี้ก็ต้มมะเขือครับ ต้มมะเขือกับไข่ ทำมาให้ด้วยสุด
เมื่อทอดหมูทอดด้วย
นี่เลย
กิน
อ้าวบอกแม่เป็นยังอยู่นี่
ยังบ่อ้วนแล้วก็นอน
ขันหนวดยาหมองใช่ไหม
อืม
เป็นยังไง
ยุงกัด
บอก <laughs> เป็นน้ำกินยุงกัดขา
พอถ่ายคลิปกันบ่
ว่าจะทายยังเป็นเนาะ
ใช่มันไปโชว์ใครได้แบบสายไฟพันได้กับค่ายนะ
แล้วเห็นไปทายอยู่
บ่มี
คือไปทายไปมันยากเลยเนาะ
มีอุปกรณ์นั้นกิน
อืม ครับเดี๋ยวไปทาย
อืมลูกน้องเพิ่นห่มว่ามันต่อต่อกล้วยบ่จักเลย
เป็นยังไง
นี่ก็คือจะสัมผัส
เก็บไปก็ไป
ภาคแก่แล้ว
ลืมป่นกบได้ถึงแล้วพี่หนึ่งแซ่บตำบักหุ่ง ป่นกบก็แซ่บอยู่ครับ
ยังบ่
ลืมเข้าคือ เอาเคลียร์คืน เคลียร์คืนคุยเอาเลย
มันมีประโยชน์เด้อบ่ รถตรงนี้มันไปหา
นอนนะ
เพื่อไปเจอคืน
โอ้ยกระเบื้องแตก นะ
มาเป็น มาเป็นพอมาเป็นพอ
ได้ยังไง
แต่ว่ามอน ข้าเขียวเลยบอกว่า
นี่เลยครับแซ่บเลยครับ
งานมันเห็นมันคือตลอด
กาหิน
เจ๊คืนเขาคือตลอด
กับป่นกบ
มาค่ะ
เพราะว่ากาดซอย
ที่ตามหาว่าคนคนมันมากินนะ
เป็นสารคดีครับ
บอกว่าเบิ่งข่าว มันจะหมดแต่แมว
สดเอาครับ
มันยังสิ
รักษาใจป่นกบ
แม่นยังสิ
อื้อหือ
มันกินจะกินแม่น
เอาปากหิน
อืม
ครับครับ ลอง ชื่อครับ
ผักซี่เนี่ยต้องกินกับตำบักหุ่งเหิ่ม
เอาคุณเพิ่มบอก
อืม อืม
สีบานๆเนาะ อีปูยายตึงขายดีครับ
ตายไปแต่ที่แตกเขาเนี่ย
หอม
ว่าถึงว่า
เนื้อจับ เรื่องตำหุ่งแบบนี้ แซ่บเลย
มันค่าแข็ง
ครับปูดอง
ข้าเก็บมากกินให้มาแข่งกัน
เข้ม
อย่าไปเข้มเลย
ปูดองหอมจริง
เนาะไปกินอะไร ไม่ฟัง
ๆครับแกงขม
เขา
เขือพ่วงครับเขือพ่วงแบบขม
เขา
เมื่อสุกมันยังขมเขาเลย
ก็ดองน้ำปลาตามน้ำไม่ จังมาเพียง
แซ่บปู
เอาไปที่ตัวมันเข้ม ตัวมันขาดเสียมันเข้ม เห็นใส่ตู้เย็นเลยมันมันเข้ม
โอ้ ผมมีพวงงามๆเลย
น้ำต่ำน้ำมันเข้ม โอ้ยมันขมค่ะ
ธรรมดาเขากินหน่วยสองหน่วยครับแล้วผมกินเบิดพวงเลย
เอาไป แจ้งสัง
ผมครับ
จำบ่ยังสังกินของห่อยำจะเจาะจะเจาะ
อืม
เนอะ
คุยป่นกบขึ้น
ก็คือเลยอ่ะ ยำดูจี๊ดๆเลย กูเบิ่งเลี้ยงหนีหนาใกล้สิตาย
แซ่บมาก เมียวเมียว อืม มันกำลังนอนอยู่
เอามองเลยแบบนี้ ไม่เรียกขนมขนมจะกวางเอาไปกินเลย เขาออกหายคือ นี่อะไรวะ
มัดจิตตัวลงเป็น ตะกวด
เนี่ย
ไปบอก อืมมาแล้ว
ผมผม แห้ง
เนี่ยกิน แกโรคความดันเลยนะ
เป็นไงแม่เนาะ
กินว่า
แซ่บมากตำบักหุ่งเหิ่ม
มีปลาบ่น่ะ
ยังยังวะ มันเลี้ยงปั้นยิงจ้องอยู่
คนเลยเห็นคนเลย
เพิ่นไปทายอยู่
เออ ออกแลน
แซ่บปูดอง
ว่าหลายไปมันสุกตายเลย ต้นไม้ก็ได้
เห็นคนมันไปสู้เล่นตามกองทัพถูก
เขาไปกินอาหารไปของตัว
ผมบอกว่าเบิดแล้ววัน เอาหนักไว้
เมื่อพวกมันพบสิ่งที่กำลังตามหา มันจะส่งลงมาผ่านเส้นทางที่ตรงที่สุด
มันก็จะเห็นไปแล้ว ซื้ออย่างนั้นแบบไม่กี่แต่แต่ละมือ
ไม่ได้ถากย่างมันร้อนออกมา
ไก่มือละปั่นมา
มาเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยยังไง
ในป่าที่อุดมไปด้วยผลไม้แห่งนี้
ใกล้โมง
ลิงก็เห็นผลไม้มากกว่าหนึ่งร้อยชนิด
อย่างนี้เสียงบักดังที่ไกลกันได้กันแล้ว
เขาก็หากิน
อะไรไม่สวยมันสูงกว่าแม่ไม่เห็นว่าเขา
มะม่วง มะเดื่อ และสาเกออกผลอย่างอุดมสมบูรณ์
สวยทั้งต่ำทั้ง
บางชนิดก็แกะง่ายกว่าชนิดอื่น
คุณเรียกบอกว่า
อืม ผมว่าพูดล่ะ น้ำผัก
ที่เรื่องกัน
เอาผักกับทุเรียนกันมันสิกินยังไงยังไง
ในส่วนนั้นเนาะ
แม้แต่ต้นไม้ที่โค่นแล้วก็ยังมีโอกาสให้
แช่น้ำล่ะ อืม
แค่ก็เรียกยังไงแล้ว
แม่มันหนาว
ปลวกคืออาหารพร้อมกินที่เต็มไปด้วยโปรตีน
ไม่เสียใหม่จ้ะ อืม
ปวกเนี่ย กินปวก ขอนไม้ตายล้มลงเก็บกินปวกปวกกำลังเจาะใหม่เลย
เมื่อพวกมันเคลื่อนตัวผ่านต้นไม้
ก็มันกัดถิ่นเนาะ
ลิงก็มีเพื่อนร่วมทาง นกแซงแซวบินตามมา คอยจิกแมลงที่ถูกรบกวนตอนลิงหาอาหาร
ให้ไปใช่ป่ะ
นี่ ไอ้ตัวขอบคุณก็บอกว่าสิ
ไม่ปวก
ลูก
ไม่ปวก
นี่เดี๋ยวมาชิม ทำมึงเนาะ เส้นเป็นน้ำตำบักหุ่งลงไป
ลิงไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่ได้ประโยชน์จากผลไม้มากที่สุด
เขาตัดดาบให้
คนเยอะ
นกเงือกตัวผู้กำลังทำภารกิจ
ไม่ดอก
น่าเป็นดากแดงครับ
ที่แตกต่างออกไปอย่างยิ่ง คู่หูของมันขังตัวเองอยู่ในต้นมะเดื่อ เพื่อเลี้ยงดูลูกของมัน
อืม ไปพูดลูกโป่งไปนกเลย คายออกมา
มันมีหน้าที่ที่ต้องทำให้มั่นใจว่าทั้งสองตัวจะมีอาหารพอกิน
ลูกโป่งมาเห็น อืม
นี่ข้าวปุ้นพ่อ
ไม่เหมือนลิงกังที่อยู่ด้านล่าง มันช่างเลือกมากกว่าเรื่องอาหารที่จะหาให้ครอบครัวของมัน
ข้าวปุ้นเหนียวเหนียวนุ่มๆเลยตัวนี้ สุดยอดเท่านั้นเลย
มันเลือกมะเดื่อที่สุกงอมที่สุดจากต้นไม้ไม่กี่ต้นในป่านี้ และต้องเป็นลูกที่ดีที่สุดเท่านั้น
อยากครับ
บินกลับไปที่รังแปดครั้งต่อวัน นกเงือกมีงานยากลำบากต้องทำ
อืมลืมกันเลย
และมันยังมีงานหนักให้ทำไปอีกหลายสัปดาห์ ก่อนที่ลูกของมันจะพร้อมกระพือปีกบิน
เดี๋ยวไปพูดเลยแม่
ขณะที่ทั้งนกเงือกและลิงกังใช้ประโยชน์จากผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์
มันมากินตัวมันฮ้อน
พวกมันก็ยังต่อความสัมพันธ์ที่สิ่งที่จะช่วยค้ำจุนกันได้ ขณะร่อนเร่ไปเป็นบริเวณกว้าง
ลองคือเรียนมันกินเนาะ
พวกมันแพร่กระจายเมล็ดพันธุ์ไปกว้างไกล
อืมไปที่ปุ๋ย
เพื่อให้มั่นใจว่าต้นไม้จะเติบโตต่อไป
ปุ่นกับน้ำตำบักหุ่งแซ่บเลยครับ
ผ่อนมาหน่อยคน
แซ่บครับ
ในสวนอีเดนนี้ ป่าและสัตว์ที่อาศัยอยู่ต่างพึ่งพากันและกัน
เพียงบอนมู ถ้ากินข้าวปุ้นน้ำยาป่นกบ แต่คนสดแถมกินน้ำ
ขณะที่นกเงือกทำงานเพื่อความรักของมันอยู่ในแมกไม้ บนพื้นป่า ตัวผู้จ่าฝูงก็ตัดสินใจว่าฝูงของมันกินอาหารเพียงพอแล้วในเช้าวันนี้ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ลิงกังหงอนดำแห่งสุลาเวสี คือลิงที่ใส่ใจอย่างน่าเหลือเชื่อ
เอาเอากัน
พวกมันมีอาหารมากมาย จึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้แย่งชิงอาหาร
นี่เดี๋ยวมันนอนอืม
สำหรับครอบครัวนี้
เอาขนาดมันอยู่น้ำมองสะอาดน้ำปลาน้ำหยังนี่
ชีวิตช่างง่ายดาย
โอ้ยหยอกกันละขึ้น
แต่งตัวช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ เช่นเดียวกับการกำจัดแขกที่ไม่ต้อนรับ
โอ้ทุกคนมีเหามีหยัง
หงอนพิเศษของลิงเป็นลักษณะเฉพาะตัวระดับสูง และช่วยให้ครอบครัวจดจำกันและกันได้
นี่คือคนเนาะ
การเข้าสังคมคือส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตของพวกมัน และจำเป็นต่อความสำเร็จของฝูง แต่เมื่อจ่าฝูงตัดสินใจว่าต้องไปแล้ว ทุกตัวก็ต้องตามไป
เรื่องหมูเรื่องหมา
กินแบบได้ขึ้น
ป่นกับป่นกบแซ่บคัก สุดยอดเลย
เป็นคมเป็นกบอะ
จงไว้แม่ครับ
ผมไปโบเรียกใช่ไหม
แซ่บคักแม่
ผมไปโบเรียกเป็นคม
แซ่บสุดมื้อนี้คือตำบักหุ่งเหิ่มใส่อีปูดองนะครับ
ไม่
สุดยอด เจอกับปั้นใหม่คลิปหน้านะ อืม ปั้นจะกินข้าวกับอะไรแล้วนี่ฮะ ปั้นไม่ค่อยหิวข้าวแล้วนี่นะหน้าบุกบุกปั้นนี่
บ่ บ่มีแนวพอ
ไม่เอามาแล้ว ไม่เอามาแล้ว
จักแล้ว
ตามม่านม่านเบิ่งเราบ่เชื่อ
อืม มันยังเจอบางอย่างมาใส่ถุงแดงเศร้ามัน
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า